ที่สิ้นสุดแห่งกายคือสิ้นลมหายใจ ที่สิ้นสุดแห่งใจคือความไม่มีตัวเราของเรา คนเราอยู่กับธาตุสี่ เพราะไม่เห็นธาตุรู้จึงเป็นทุกข์ รู้อย่างเดียวไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์ พวกเราก็มันก็ทุกข์เพราะธาตุสี่อยู่ทุกวันนี้หายใจเข้างับๆแงบๆอยู่นี่ก็เอาธาตุเข้าเอาธาตุออก จักน้อยก็ลุกไปกินน้ำก็น้อยก็ไปเอาน้ำออก มื้อเช้าขันสวยเนี่ยก็จะแม่นเพิ่นพานานบีบกระดิ่งกริงเทโนพะว่าอย่าเอาธาตุดินเข้าไป บุเดียวพอไปอังกันอยู่ห้องส้วมบุญบ่อนสิเอาออกบาดเนี่ย มันยากน้ำธาตุสี่อันนี้ ถ้าเห็นธาตุตัวรู้ตัวรู้ตัวรู้นั้นมันจะไม่ทุกข์หลวงปู่ท่านบอก ไฟภายในไม่อยู่ภายในไฟภายนอกไม่อยู่ภายนอกดับไป ท่านใช้ภาษา ง่ายๆจิตใจของคนเราเหมือนกับน้ำละวะ น้ำมันชอบไหลลงที่ต่ำถ้าคนสลาดเราพูดเป็นภาษาลาวสอเสือสระอะหอหีบลอลิงสระอาดอเด็กถ้าคนสลาดละวะ กั้นน้ำไว้มันก็จะไหลขึ้นที่สูง เขียนไว้อย่างดี เมื่อใดพรหมวิหารของเรายังไม่ครบสี่ เมื่อนั้นเราก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะวางมันลงไม่ได้ พับหนังสือที่เขียนไว้แล้วท่านก็นอน นอนโกนถาดสบาย6 วันกับ6 คืนครึ่งน้ำหยดเดียวไม่ถามกิน เขาก็บ่กินเจ็บบ่หันปวดบ่เหนียงเสย นี่เราบอกไว้เลยว่ามันสิห่วงไปคือหมากไหม เวลาจะสิ้นใจ วันที่6คืนวันที่6นี่หลวงปู่ลืมตา ตั้งแต่ตี 2ที่ลูกหลานตื่นขึ้นมานั่งสมาธิหลวงปู่ก็ลืมตาแล้ว นานๆก็กระพริบตาลูกหลานไปหากระพริบตา ทั้งวันเลยลืมตาเย็นมาจึงหลับ 5 ทุ่ม 52 นาทีทำหูงิกขึ้นบาทเดียว บัดลมหายใจ ไม่ลำบาก ฝนก็ตก ลงมา นั่นคือคนฝึกจิตนี่ตายมันก็ตายแสบๆตายคักๆบ่ได้ทุกข์ได้ยากนำยัง ฝึกไปตั้งแต่ลมหายใจนี่แหละ เวลาท่านทั้งหลายนอนคืนนี้ หลังจากฟังเทศน์ทำวัดสวดมนต์แล้วไปนอน อย่าสุนอนถิ่มซื่อๆนอนดูลมหายใจมันเข้ามันออกหายใจเป็นอยู่ตัวนอนก็ได้ บ่แม่นสิถามมานั่งค้ำแอวซะก่อนยังสิหายใจ นอนเอามือไว้ดีๆแล้วก็ดูมันเข้าดูมันออก จนมันหลับ จะมี ครั้งหนึ่งท่านจะเห็นอาการหลับ หลุด ออกจากตื่นเข้าไปสู่หลับเหมือนน้ำกับบกที่มันติดกันอยู่ มันใกล้กันเหมือนริมน้ำกับริมบกนั่นแหละ ถ้าท่านเห็นอาการ ตื่นแล้วมันขาดลิบเข้าไปหาหลับ เวลานั้นท่านจะ ปลาบปลื้มใจ และจะเชื่อครูบาอาจารย์อีกด้วยโอ้มันมีอยู่ดีเนี่ยเห็นนี่ แล้วจะรู้จักต่อไปว่าบัดตาย กูก็สิเป็นจังซี่ล่ะบ่ผิดนี่คักๆมึงโลดบ้านนี้บ่ได้ย่านตายเพราะหน่อย สินอนบังเจ้าของตายคักๆเหมือนดูคนอื่นตาย ตรงเนี้ยฝึกมันจะได้กำไร ตรงที่จะตายนี่บางทีชาร์จเลยพาร์ททีเดียวเลยจากกัลยาณปุถุชนสู่โสตปฏิยังฆานี่โดดทีเดียวนู่นเลยอาถึงอนาคามี เป็นอุปาติกะไปหมดอาสวะไขยที่ สุทธาวาสอวิหาอัตปาสุทัสสีสุทัสสาอากนิฐา อานิสงส์แห่งอานาปานสตินี้ท่านจึงบอกว่ามี7ประการ หนึ่งจะบรรลุ สัมผัส อรหัตผลในชาตินี้ สองถ้าชาตินี้เป็นไปไม่ได้จะ บรรลุอรหัตผลเมื่อจวนจะสิ้นใจ หรือสิ้นไปพร้อมกันกับตายนั่น ชีวิตสมสีสี นี่ไปสองแล้วอีก5อัน ถ้าเป็นไปไม่ได้จะ เข้าถึงอนาคามี5อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะไปเกิดในสุทธาวาส5และจะดับที่นั่น
ความดีนี่ก็เมาได้นะ มะทะปุญญังเมาบุญ ทำดีก็แบกดีเธอเลยเห็นบ่ล่ะ เสียงสวดมนต์ในพงหญ้าท่านเทศให้ฟัง หลวงจีน อยากดีนั่งสวดมนต์เห็นหมูวิ่งผ่านมา อ้าวตาแปะมาถามท่านหลวงจีนนั่งอยู่ตรงนี้เห็นหมูว่ามาตรงนี้ไหม ท่านก็เห็น แต่ท่านต้องคิด ถ้าจะบอกว่าเห็น หมูตาย แม้เมตตาปาณีคุณธรรมอันนี้ก็จะหายไป ถ้าจะบอกว่าไม่เห็น มุสาวาทาเวรมณี ก็จะหายไปเสียศีล ถ้าจะบอกว่าไม่เห็น เสียศีล ถ้าบอกว่าเห็นเสียธรรม เมตตาปาณีก็ไม่มีหมูจะตาย จะเอาอะไรวะ ในที่สุดมันก็เมาศีลนั่น เมาบุญเมาดียึดมั่นดีเอาศีลไว้ดีกว่าอุตส่าห์บวชรักษาศีลมานาน ก็เลยบอกว่าอ้วเห็นมันวิ่งไปตรงนี้ ไม่รู้ว่าหมูใคร ตาแป๊ะก็ไปตามจับมาฆ่า ไอ้หมูตัวนั้นมันก็ไม่ยอมมันก็ไปฟ้อง ผูกใจผูกเวรแหมเป็นนักบวชซะเปล่านั่งสวดมนต์เหมือนนักพรตผู้ทรงศีล ไม่มีเมตตาเลยถ้าหลวงจีนคนนี้ไม่บอกว่าเห็นเราก็ไม่ตาย ก็ไปแจ้งยมพบาลเงี่ยมล่ออ๋อง เงี่ยมล่ออ๋องยมพบาลจีนยมพบาลเจ๊ก ก็ต้องไปสอบไปสวนกัน ถ้าแกไม่ยึดดีไม่เมาดี เขาก็บอกดีๆนะถ้าอย่างนั้นเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะท่านหลวงจีน ท่านควรจะแบ่งบุญให้เขาเสีย 10% ก็จะแล้วกันว่ายังไงหมู บอกว่าหยวนมันว่าตกลงหยวนแปลว่าตกลงเอาไม่เป็นไรเลิกแล้วกันไป แต่หลวงจีนบอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรอ้วรักษาศีลมาเกือบตายหรือจะเอาไปเปล่าๆ 10% กลัว ในที่สุดก็ต้องไปตายเกิดเป็นหมูอย่างว่า เกิดเป็นหมูจำชาติได้ไหมพระเอิดพระอมขมขื่นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นึกถึงชาติที่เป็นมนุษย์ได้ทำแต่คุณงามความดีเมื่อไรนะจะได้ตายไปเกิดเป็นคนใช้หนี้กรรมนี่ กรรมหมูนี่ มันนานตายนักกอบโดดหน้าผาตายดีกว่ารีบไปเกิดเป็นคน โดดจ้วงลงมาไปเหยียบไก่ตายก็ไปอีก12ตัว จะเอาอย่างไง ยมพบาล ก็ไปพิพากษาอีกลูกเจี๊ยบมันไม่ยอม บอกว่าให้แบ่งบุญให้มันเสียทีนี้เรื่องมันใหญ่มันมีตั้ง12ตัวให้มันซะไปซะ สัก 50% ก็แล้วกันยิ่งไม่ให้ใหญ่ชิบหายหมกเลี้ยวหมกซี่เลี้ยวหมกเลยสินอ้วเอาไปฟรีฟรี 50% ไม่ยอมให้ ตายมาเกิดเป็นไก่อีก ทีนี้ไปคุยไปเขี่ยแมลงตรงไหนกินไปเป็นร้อยเป็นพันตัว กลายไปสวดมนต์ในพงหญ้าไปหน่นนี่เลย เพราะนั้นระวังให้ดีความดีนี่ก็เมาได้ ความชั่วนี่ก็เมาได้ ถ้ามานั่งสับลาบเนี่ยลองเมาดี เฮ้ยเขาว่า พวกเจ้าตอนบุญเอ้ยว่าซั่น จะเป็นเพิ่นผ้ากันโง่เนาะมานั่งสับลาบบ่มีเวียกอยู่ หน้าดำตาแดงขึ้นด้วยบาดนี่ เมาดีหาว่าเขามาดูถูกวะพอแกเมื่อละตื่นเมื่อแต่ตีสองพุ่นติย่องให้จะคำก็บ่ได้มาหาว่าผีบ้าอีกบัด เมาดีก็เป็นพิษ เพราะเหตุนั้นฟังให้ดี เรานี่ไม่ใช่จะเคยแต่ทำชั่ว ทำดีมาก็มากในนั่งสับลาบไปตรงเนี้ย ถ้าไม่ได้ทำดีมาจ้างก็ไม่ได้มาเกิดเป็นคน ถ้าอย่างนั้นก็เป็นคนตาบอดเหมือนเมื่อวานเห็นไหมอาตมาจูงออกไป ตาบอดมาแต่กำเนิดเป็นหัวหน้าคนตาบอดชมรมคนตาบอด เมื่อวานบอกเมียเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนิ่วถุงน้ำดีมาขอเงิน พอดีโยมอัมพร แม่ใหญ่อัมพรธาตุพนมถวายให้อาตมาตอนเช้า ให้อาจารย์ไปรักษาตัวพอดีเลย อย่าคิดอย่าเสียดายบุญด้วยล่ะ เว้ยไปท่านให้ตาบอดอีกแล้วเนาะเพราะว่าเฮียโจกโจกอีกได้บุญเจ้า แม่ใหญ่อัมพร ยกใส่หัวอีกบาดนี้ได้สองสั่นบุญ ก็ต้องให้ตาบอดไปก่อนเขาเดือดร้อน เขาตาบอดนั่นเพราะกรรมเพราะเวรนั่นแหละ มีบุญมากนี่นั่งเป็นแถวนี่ตาไม่บอดหูไม่หนวกได้มาปฏิบัติธรรม อินทริยอุปัชเฉโททุลโพโลกัสสมิง อินทริยอเวกลตาทุลภาโลกัสสมิง ความเกิดมาเป็นผู้มีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวก ไม่เป็นคนพิกลพิการได้มาด้วยบุญหายากอย่างยิ่ง เพราะเหตุนั้น ระวังให้ดีว่าบุญเนี่ย บาปเนี่ย ถ้าเราจะเป็นนักปฏิบัติแล้วจะต้องรู้เท่าทันมันทั้งหมด ค่อยหัดปล่อย ปล่อยบาปนี่คงจะปล่อยได้ง่ายหน่อยนะ ให้ลืมความชั่วคงจะค่อยๆลืมได้ง่ายแต่ให้ลืมความดีเนี่ยบุ้ยเสียดายอย่างไงบัดเนี่ย บนนี้แล้วบนบ่สิบ่ได้ไปนิพพานน้ำเพิ่น ทราบลาบอยู่นี่คันว่าไปบ่นิพพานว่าซั่นบ่มีลูกมีผัวมีเมียใด บ่ได้หยังนี่โอ้ยคือว่าจังซั่นว่าซั่น พอออกสำนึกว่าห่วยว่าซั่นคือมาว่าจังซั่นบาดว่าซั่น เพราะนั้น สังเกตดูว่าถ้าเราเก่งกล้าปีกล้าขาแข็งฝึกปล่อยฝึกวางไปเรื่อยๆมันจะอิ่ม เมื่อมันอิ่มบุญเต็มบุญ บุญนี้จะไหลออกไปไหลไปให้คนอื่น การที่เราเอาเงินเอาทองเอาอะไรให้คนอื่นไปให้ทานไป แทนที่ว่าจะเสียดายกลับมันล้นมันเหลือมันไหลออกไปอิ่มอิ่มอิ่มฝึกหัดเป็นผู้อิ่มไปเรื่อยๆเมื่อเป็นอย่างนั้นจิตจะคุ้นเคยกับการทำดีแล้วก็ไม่ยึดดีไม่แบกดีใครจะยกย่องก็ได้ใครจะดูถูกนินทาก็ช่างเขา